ลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารค่ะ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงตรงนะคะ กับรายการ
ค่ะ
Future Alert ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับตองแล้วก็พี่ออยนะคะ จาก ที BLS Future and Option ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออย
สวัสดีค่ะน้องตอง สวัสดีค่ะนักลงทุน
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมากับตอนที่ชื่อว่าเมื่อสินค้าฟิวเจอร์แพ้ทางการขึ้นดอกเบี้ย วางแผนเทรดยังไงดีนะคะ พี่ออย
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องรอนะคะ เอ่อ เรียกว่ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เอ่อ ใจจดใจจ่อเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปทราบผลกันนะคะ ใน เอ่อ ช่วงเช้านะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เนาะ ซึ่งจะทราบกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าทางด้านเฟดเนี่ยจะออกมาให้สัญญาณหรือว่าส่งแนวโน้มไปในทางไหนนะคะ เพราะว่าในรอบมกราเนี่ยก็คงจะไม่ ไม่มีอะไรที่แบบว่าขึ้นดอกเบี้ยเลยในตอนมกราแต่ว่าจะไป action มีนา แต่สิ่งที่ตลาดสนใจก็คือเรื่องของสัญญาณที่ทาง เอ่อ ประธานเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณนะคะ น้องตองค่ะ
ค่ะ โดยในหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ เอ่อ การอัปเดตสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดโควิดค่ะ ของทางฝั่งอเมริกาและยุโรปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ยังมีตัวราคาน้ำมันค่ะ ที่กลับมาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วน่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นร้อนที่เราจับตามองกันเป็นหลักในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือผลการประชุมเฟดค่ะ ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในคืนนี้ค่ะ พี่ออย วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมค่ะ แล้วก็จะไปรู้ผลกันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมตอนช่วงเช้าที่พี่ออยได้กล่าวไปนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูว่าสัญญาณ เอ่อ เขาจะส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะในปีนี้ โดยเมื่อคืนนี้นะคะ เอ่อ ทางตลาดก็ได้กังวลกันมากเลยค่ะ ตลาดหุ้นต่างประเทศได้ร่วงลงมากันอย่างหนักเลยค่ะพี่ออย
ค่ะ
ทำให้ตลาดบ้านเราในเช้านี้นะคะ ก็มีได้รับ เซนติเมนต์ ทางเชิงลบไปด้วยค่ะพี่ออย
ค่ะ ก็เรียกว่าไม่ต่างกันนะคะ สองวันสามวันมาแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับทิศทางของตัวตลาด เอ่อ ในภูมิภาคก็ปรับลง บ้านเราก็ปรับลงด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยไหมคะ น้องตอง เพราะวันนี้เราเริ่มช้านิดนึงค่ะ นะคะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
อ่า ทางฝั่งอเมริกาและยุโรปนะคะ พี่ออยไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทางฝั่งอเมริกาค่ะ ก็ได้มีการ เอ่อ จำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ เริ่มลดลงแล้วค่ะ โดย สิบสี่ วันทำ เอ่อ สิบสี่ วันย้อนหลังนะคะ เริ่มลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่ออย
ค่ะ
เช่นเดียวกับทางฝั่งอังกฤษค่ะ ที่ลดลงมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หลังจากที่ทางอังกฤษค่ะ ได้ยกเลิกมาตรการการรับมือกับมาตรการการรับมือกับโควิดนะคะ ซึ่งไม่ต้องไป work from home แล้วค่ะ ไปกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่แมสในที่สาธารณะค่ะพี่ออย
อืม นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังต้อง เอ่อ จับตาทางฝั่งยุโรปนิดนึงค่ะ เพราะว่ายังมีการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาค่ะ แต่ถ้ามาดูทางฝั่งอเมริกาค่ะพี่ออย แม้ว่าตัวจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงจากระดับจุดสูงสุดแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่จำนวนผู้เสียชีวิตค่ะยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ค่ะในกราฟสีแดงนะคะ
อืม
เช่นเดียวกับจำนวนผู้ที่เข้า โรงพยาบาลค่ะ ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะพี่ออย
ค่ะก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะแม้ว่า
ค่ะ
เรื่องของผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะคะ
ค่ะ ตัวสำหรับราคาน้ำมันค่ะ กลับมาพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะพี่ออย แต่ว่าช่วง
ค่ะ
สองสาม วันมานี้เริ่มปรับตัวลดลง คาดว่าจะทะลุ หนึ่งร้อย เหรียญไหมคะพี่ออย
คือถ้ามองในแง่ระยะกลางกันนะคะก็มีโอกาสนะคะที่ทิศทางของราคาน้ำมันเนี่ยจะผ่านตรง แปดสิบเจ็ด เหรียญนะคะสำหรับตัวของเวสเท็กซัสนะคะเพื่อไปทดสอบกันนะที่บริเวณ เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบห้า เหรียญนะคะแต่ว่าถ้า ในแง่ที่จะทะลุขึ้นไปเร็วๆเพื่อที่จะผ่านนะคะบริเวณระดับ หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปทีเดียวเลยเนี่ยคาดว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าปัจจัยที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะซึ่งถ้ามีความรุนแรงมากขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ทิศทางของราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุไปที่ บริเวณร้อยเหรียญนะคะแล้วก็ข้ามผ่านร้อยเหรียญด้วยนะคะก็ล่าสุดนะคะ โอเปก ก็ไม่ได้มีการเพิ่มนะคะปริมาณการผลิตตามเป้าที่ได้มีการตั้งไว้นะคะที่ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะคะซึ่งในเดือนธันวาคมถ้าเราไปมองเนี่ยผลิตได้เพิ่มเพียงแค่ เก้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะก็ถือได้ถือได้ว่าตรงนี้เนี่ยระดับของการเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ทาง โอเปก ได้มีการคาดการณ์และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความต้องการน้ำมันนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะในทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าเอ่อเป็นไปตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเรามาดูกันนะคะในเวสเท็กซัสเนี่ยก็มีย่อตัวลงมานะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะเป็นการย่อเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะล่าสุดก็อยู่แถวๆบริเวณสักแปดสิบสี่เหรียญเป็นตัวเลขกลมๆนะคะก็คาดว่าฐานที่จะต้องดูนะคะก็คือบริเวณแปดสิบนะคะหรือว่าแนวเจ็ดสิบห้าเหรียญตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็น่าจะได้เห็นการทดสอบเก้าสิบเหรียญแล้วก็เก้าสิบห้าเหรียญนะคะเช่นเดียวกันกับ Brent นะคะซึ่งตัวของ Brent เนี่ยราคาจะแตกต่างจากตัวของเอ่อ เวสเท็กซัสนิดหนึ่งนะคะก็คืออยู่ที่บริเวณแปดสิบเจ็ดเหรียญนะคะตรงนี้ก็คงจะไปขึ้นทดสอบบริเวณเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบห้าเหรียญเนี่ยไม่ยากนะคะฉะนั้นทั้งสองตัวนะคะหรือว่าสองตลาดนะคะทั้งเวสเท็กซัสนะคะแล้วก็ตัวราคาน้ำมันดิบเบนซ์นั้นนะคะเราก็ให้บริเวณกรอบไว้ที่บริเวณเก้าสิบนะคะแล้วก็แนวเก้าสิบห้าเหรียญนะคะแล้วก็มาดู factor ที่เรากังวลกันนะคะก็คือในเรื่องของเฟดนะคะอาจจะขึ้นดอกเบี้ยสี่ครั้งในปีนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เริ่มมีความกังวลนะคะเพิ่มขึ้นนะคะก็สะท้อนมาที่ตัวของ bond yield นะคะตรงนี้ก็ขยับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ bond yield สิบปีนะคะก็เป็นตัวสะท้อนนะคะต้นทุนนะคะ ของอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูนะคะว่าทางด้าน Goldman Sachs เนี่ยนะคะเขามีการออกมาคาดการณ์นะคะทำให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลเพิ่มขึ้นเลยว่าจะเพิ่มนะคะการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสี่ครั้งในปีนี้ก็คือในเดือนสามเดือนหกเดือนเก้านะคะแล้วก็เดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมหรือว่าเดือนสิบสองโดยสิ้นปีเนี่ยจะทำให้อัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็การลดนะคะ balance sheet นะคะหรือว่าการทำ คิว ที ตรงนี้เนี่ยนะคะจะไปเริ่มกันในเดือนกรกฎาคมนะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้คนมาพุ่งเป้ามองกันนะคะว่าในรอบการประชุมเนี่ยเดือนมกราคมก็คือที่เรายืนอยู่วันนี้ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก เราไปทราบผล ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเฟดจะส่งสัญญาณอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเราจะทราบผลกันในเวลาไทยก็คือตีสองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้มีการออกมาประเมินนะคะอย่างที่ได้มีการเรียนกันนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยทางด้านเฟดเองเนี่ยนะคะอาจจะส่งสัญญาณว่าจะไปขึ้นดอกเบี้ยในรอบการประชุมเดือนมีนาก็คือ สิบห้าถึงสิบหก มีนาเนี่ยนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ เริ่มที่จะไปลด balance sheet ในเดือนกรกฎาคมซึ่งถ้าเป็นออกมาในแง่นี้เนี่ยตลาดก็ไม่น่าจะเป็นการตกใจขายมากนักเพราะว่ารับรู้กับประเด็นลบตรงนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ถ้าออกมาว่ามีการปรับลดในเดือนมีนาคมเนี่ยแรงกว่าที่ได้มีการประเมินก็คือลงเลย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ไปทำนะคะในเรื่องของการลด balance sheet ในเดือนกรกฎาคมตรงนี้อันนี้จะเป็น negative surprise ต่อตลาดแล้วก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแรงอ่ะมีการปรับตัวลงแรงนะคะขอโทษทีซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องรอดูการประเมินกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะว่าสรุปแล้วจะเอายังไงกันนะคะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็เริ่มมีเสียงแตกนะคะว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสี่ครั้งทีเดียวเลยไหมในปีนี้นะคะหรือว่าจะขึ้นเพียงสามครั้งในปีนี้นะคะอันนี้ก็คงจะต้องตามดูและถ้าเรามาดูนะคะในเรื่องของแนวโน้มนะคะในตัวของ เอ่อ ทิศทางนะคะของภาพรวมนะคะของทางด้าน ตัวของภาพรวมตลาดนะคะรวมทั้งตัวของราคาทองคำด้วยเนี่ยนะคะจะพบได้ว่าทิศทางนะคะของตัวเอ่อ ซีรีส์ S เองเนี่ยนะคะก็ มีโอกาสนะคะที่จะ เริ่มฟื้นตัวหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยดูกันนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะคะแนวโน้มนะคะของตัว ซีรีส์ S เนี่ยมีการ หลุดจุดสำคัญที่เป็นแนว stop loss ก็คือแนว เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดลงไปแตะบริเวณ เก้าร้อยหกสิบแปด จุดแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการหลุด stop loss นะคะฉะนั้นคนที่ได้มีการ stop loss ต้นทุนรองไปแล้วเนี่ยอาจจะ wait and see รอดูสถานการณ์ก่อนแต่ถ้าคนยัง ยื้อต่อนะคะเพราะว่าเป็นการหลุดไปในชั่วโมงการซื้อขายตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูต่อจนถึงระดับปิดนะคะว่า จะยืนนะคะเหนือบริเวณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดตรงนี้ได้ต่อเนื่องไหมถ้ายืนได้นะคะก็ยังมองว่ารอบนี้ยังจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะไปทดสอบ เก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดกันของตัวสัญญาสิ้นสุดเดือนมีนาคมได้นะคะแต่ถ้า ผิดจากคาดนะคะ ผลออกมาร่วมกับการประชุมเฟดด้วยเนี่ยนะคะ ออกมาในเชิงของ scenario ที่สองที่เราเรียนไปแล้ววันนี้เนี่ยตัว ซี รีส์ S เนี่ยหลุดบริเวณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ยอันนี้จะเป็นสัญญาณของการกลับขาเป็นขาลงเลยนะคะส่วนราคาทองคำในตลาดโลกนะคะมีการเปลี่ยนรอบเล็กน้อยนะคะก็ตรงนี้นะคะลุ้นทะลุบริเวณ หนึ่ง พันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ล่าสุดก็อยู่ในระดับจ่อๆนะคะ ฉะนั้นก็รอดูราคาตลาดโลกนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนเทรนด์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าทะลุตรง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปเนี่ย ก็จะให้แนวโน้มของการขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็บริเวณจุดที่ได้ test หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นฐานไปนะคะ ฉะนั้นก็รอดูกันนะคะสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในซีรีส์เดือนมีนานะคะ รวมทั้งตัวของ Gold Online Future ค่ะ น้องตองเชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะ โดยลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ก็สามารถติดตามรายงานของเรานะคะ รายงานตัว Future Trading Brief ค่ะ ซึ่งจะแนะนำกลยุทธ์การเทรดนะคะ ทั้งตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ค่ะ Gold Online Future ค่ะ แล้วก็ตัวหุ้น Block Trade ค่ะ ตรงนี้ก็จะแนะนำกันเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ โดยผลตอบแทนตรงนี้นะคะ ของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ค่ะ สะสมอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นับตั้งแต่ต้นปีนะคะ ส่วน Gold Online Future ค่ะ อยู่ที่ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัว Block Trade นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ทางลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สามารถติดตามอ่านรายงานของเราได้ง่ายๆเลยนะคะพี่ออย เพียงแค่
ค่ะ
ห้า ขั้นตอนค่ะ พี่ออย รบกวนสไลด์ถัดไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพียงนักลงทุนนะคะ เอ่อ หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ เปิดตัวแอป Streaming นะคะ ที่เราใช้เทรดกันเป็นประจำค่ะ คลิกที่เมนู BLS นะคะ แล้วก็ไปที่ Future and Option ค่ะ พร้อมกับคลิกที่เมนู Future Commentary นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถค้นหารายงานของเราได้เลยจากเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูทุกอันเลยค่ะ เพียง search ชื่อและเมนูนะคะ แล้วก็คลิกค้นหาค่ะ โดยรายงานของเราในตอนนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัว Future Trading Brief แล้วก็ Future Night Start ค่ะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์การเทรดประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นค่ะ แล้วก็มีรายงานที่ให้ความรู้กับนักลงทุนนะคะ ทั้งตัว Future Weekly Focus ค่ะ แล้วก็เคล็ดไม่ลับนักเทรดนะคะ ที่จะออกเป็นประจำทุกวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่ออยเรายังมีรายงานประจำเดือนค่ะ ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นรายงาน เอฟ แอนด์ โอ Monthly Newsletter ค่ะ ซึ่งเป็นสรุปภาพรวมนะคะของตัวตลาด TFEX ค่ะ ในสัป ในเดือนก่อนหน้า แล้วก็จะพร้อมกับอัปเดตมุมมองค่ะในเดือนถัดไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีตัว Gold Monthly ครบรสเรื่องทองค่ะ เราก็จะให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็มุมมองของราคาทองคำค่ะ ผ่านตัวสินค้า Future อี ที เอฟ แล้วก็ อี ที เอ็น ค่ะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นรายงานตัว ยู เอส ดี Future Monthly ค่ะ จะเทรดหรือ Speculate ก็โดนใจค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองค่าเงินบาทนะคะ พร้อมกับกลยุทธ์ในการป้องกันความเสี่ยง แล้วก็เก็งกำไรตัวค่าเงินบาทค่ะพี่ออย
ค่ะ นะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ พี่ออยมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็คงจะต้องเฝ้าดูเฟดอย่างเดียวเลยนะคะ ว่าเป็นตัวตัดสินภาพโดยรวมตลาดนะคะ ก็คือวันนี้ก็คงจะต้องดูระดับปิดนะคะ หรือว่าใกล้ๆปิดของ ซีรีส์ S กันนะคะ ว่าจะยืนเหนือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดได้ไหมนะคะ ส่วนทองนั้นมีโอกาสทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ ขอรอดูนะคะว่า scenario แรกเนี่ยหวังว่าจะเป็น scenario ที่ดีที่สุดนะคะก็คือส่งสัญญาณนะคะของเฟดก็คือลดดอกเบี้ย มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็ไปลด balance sheet กันในเดือนกรกฎาคมนะคะก็คงจะต้องตามประเด็นนี้กันเป็นหลักค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมนะคะ BLS Future and Option นะคะวันนี้ก็อ้อยกับน้องตองนะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะแล้วก็พบกันใหม่อังคารหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ